ใจแข็งแข็งๆ
ตา
เอ้า
ตาเห็นตาเห็นปากตาอย่างนั้นกระทาลิฟ
ยกแขนขึ้น
กระทาลิฟเลยนะนะ
มึงเอาเสือใครมาใส่
เสื้อกล้ามตานั่นแหละ นานาส่งมา
เสือทนายเลย
โอ้
โอ้
ย
เดี๋ยวยกแขน
ที่นี่ก็ใส่เสื้อทนายก็ไม่ถูกตัวอีกกีตาร์ก็ได้
บ้าไอ้เว้ย
อย่าดึงอย่างนั้นมันจะขาดขาด
เอ้าก็มึงใส่พิษเนาะ
นั่นดังกว่า
ทั้งหัวทั้งหางก็ยังไม่รู้เลยนะกีตาร์น่ะ
ตาอยู่เฉยๆดิ
ไม่
อยู่เฉยๆไหนล่ะ
มันใส่พิษแล้ว
ไม่พี่ไม่พี่
ไอ้เสื้อยกทรงก็มันไม่ดูทรง
ไปแล้วนะงั้นก็ไม่ได้กินนะกลับมาก่อน
มึงบ้าไอ้ตา
บางระจันนะนี่ยุคบางระจันนะ
บน
มึงทำอะไรเนี่ย
ไม่โชว์แผ่นหลัง
มีดาบไหม
ใครที่อาศัยบ้าถอดถอดถอด
อย่าพักกันได้เด้อ
เอ๊ะอีเต้าป้ายังไม่เจอเออ
มันไปเห็นไหลลงเลยนะ
ตาใหญ่ดังไงตาไม่อยากดังเหรอ
ปลากระแดงดู
เออ
ปลากระแดง
ตา คุณยายคะ
จะใส่
พอ
ไว้